สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า ER6n นะครับคันนี้ปีคศ2012นะครับ สีดำนะครับผมสวยๆมาพร้อม ท่ออาคานะครับผมท่อแต่งนะครับผม สวยเลยนะครับคันนี้มีท้ายสั้นให้ครบ ยางหน้าหลังยังเหลือๆนะครับผม มีวัดโวลต์นะครับผม นี่ คันนี้เลขไมล์25,000นะครับ มือคลัตช์มือเบรก ER6n ตรงรุ่นนะครับผม ชิวหน้าแต่งนะครับ รถรวมๆสวยเลยนะครับผม เอกสารครบเล่มโอ๊ตนะครับ โซ่ใหม่นะครับผม ประมาณนี้ครับสวยแล้วสตาร์ทให้ฟังนะครับ สวยๆเนียนๆเลยนะครับ ER6n นะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับผมหล่อมาก คันนี้ราคา 79,000นะครับผม เอกสารครบเล่มโอนนะครับผม มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ฟรีหมดเลยนะครับผม ที่ร้านออมบิ๊กไบค์รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์นะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ